ฉันขาดทุนยับไปแล้วแล้วราคากลับมาที่เดิมหรือกลับมาครึ่งหนึ่ง
เออ ครับ
ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าตลาดที่ panic sell เนี่ยสมมติมันลงมาจาก ยี่สิบ
อืม
ลงมา สิบ ใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาดีดกลับเนี่ยส่วนมากมักจะอย่างน้อยต้องมี return กลับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมีโอกาสขึ้นจะกลับไป สิบห้า
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆมาดูอีกทีว่าจะไปยังไงต่อ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเทคนิคการทำกำไร
ครับ
ส่วนตลาดอย่างที่คุณเฉลิมชัยให้อธิบายเรื่องข่าวลือ
ครับ
อย่าง
เคยมีปีหนึ่งที่หุ้นหล่นมาโดยไม่ทราบสาเหตุด้วยข่าวลือ
อันนี้ ข่าวลือที่ไม่ดี
ผมขอบอกว่าอัปมงคลแล้วกัน
อัปมงคลผมก็เขียนไว้ข่าวลืออัปมงคล
นะฮะ อ่า ครับผม
ตอนนั้นผมเป็น marketing อยู่ ก็คือเราจะเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นตอนนั้นเนี่ยดูดีมากเลย
ครับ
ทุกอย่างดูดีสุดๆ แล้วอยู่ๆว่าตลาดไทยเนี่ยมีปัญหาว่าทำไมไม่ขึ้น
อืม
มีการยั้งของตลาดโดยเฉพาะตลาดฟิวเจอร์
ครับ
ซึ่งสุดท้ายก็มาเป็นข่าวว่ามีโบรกอยู่โบรกสองโบรก
อืม
ที่สะสม short ไว้อย่างผิด
อ่า
ปกติ ตรงนั้นเราไม่พูดถึงแล้วกัน
ใช่ ครับ
ก็จะเห็นว่าเอ้ยมันแปลกๆ แสดงว่ามีคนเตรียมการจะทำอะไรหรือเปล่า หนึ่งคิดว่า
อืม
สอง ไปดู indicator ต่างๆ เนี่ย ถ้าไปดูตัว slow sto หรือแม้กระทั่ง อาร์ เอส ไอ ก็จะเห็นว่ามัน peak มากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up หมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะสไตล์ผมเนี่ย ผมก็จะดูแล้วว่าอาจจะมี something wrong
อ่า
อะไรแปลกๆ เกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือเช้าวันนั้นเลย ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ยังมีการเล่นแต่ก็สังเกตว่าฟิวเจอร์จะมีอยู่จุดสองจุดที่มันไม่ผ่านสักที
อืม
มีคนเติมตลอดเลย
เออ
เราก็แบบทำไม
กลิ่นเริ่มแปลกๆแล้วตามสัญชาตญาณ
กลิ่นเริ่มแปลกๆ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งพอช่วงระหว่างพักเที่ยง
ครับ
ข่าวก็เริ่มแพร่สะพัดถูกไหมฮะ
ครับ
คุณเฉลิมชัยก็พอทราบข่าว
อ่า <laughs> ครับ
แล้วครับพอเปิดมาบ่ายปั๊บก็อย่างที่เห็นกัน คือโยนกันไปเลย
อืม อืม
โยนโยนทุกราคา หุ้นที่เคยมี bid offer หลักแสนหลักล้าน อาจจะเหลือแค่หลักหมื่นหลักพัน
อ่า
แล้วราคาก็ไม่ได้เรียงกัน
ครับ
ตลาดอย่างนี้เนี่ย ผมมองว่าใครเร็วกว่าได้เปรียบ
อ่า
เหมือนถ้าลูกค้าของผมเนี่ย เขาก็มีสถานะเป็นฝั่ง
ครับ
ซื้อ ผมก็บอกว่าพี่โยนไปเลยครับ แล้วก็เปิด short position สวนไปเลย เพราะว่าข่าวอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันกระทบต่อประเทศพอสมควร
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ย พอลงไปถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็มาดู indicator แล้ว ซึ่งสรุปสรุปว่ามันหลุด Bollinger Band ล่าง
อืม
สัญญาณทุกอย่างมันบอกว่า oversold
ครับ
คือ
ขายเกิน
ขายมากเกินไปแล้ว
อือฮึ
แต่ถามว่าณภาวะตอนนั้นเนี่ย ถ้าคุณเข้าเนี่ย คุณอย่าโลภที่จะหวังกำไรเยอะๆเนื่องจากว่าข่าวมันยังมาเรื่อยๆ
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าคุณอยากจะปิด position ผมบอกว่าปิดก่อนเฉยๆก็ได้ แล้วรอจังหวะ
ครับ
rebound ซึ่งสุดท้ายมันก็ดีดใช่ไหมฮะ แล้วอีกวันต่อมา โอเค ทุบอีกทีหนึ่ง
อืม
หลุด Bollinger Band อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วดีดกลับไปภายใน สองหรือ สาม วันกลับไปที่เดิม
ครับ <chuckles> ดีดกลับ ดีดกลับมาที่เดิม
ซึ่ง ลูกค้าผมได้เยอะมากตอนนั้น
อ๋อเพราะว่าเราดูเป็น
ได้เยอะจริงๆเรา
เรารู้ว่ามันเกิน Bollinger Band มาค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ แล้วเราเล่น time frame สั้นด้วย
Time frame สั้นอืม
เราก็จะเห็นลักษณะการสร้างของแท่งเทียนเกิดขึ้น
อืม โอเค น่าสนใจ
ค่อนข้างสนุกทีเดียวตลาด Panic Sell
ครับ เอาละผมคงไม่ต้องถามว่าขาลงควรที่จะเทรดยังไงแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ฟังคุณพีบอกมา คุณพีก็บอกว่าวิธีการเทรดขาลงนี่
ครับ
ก็ถือว่าดู ดูให้เป็น
ดูหลาย ๆ อย่าง
ดูหลายๆอย่าง
หรืออาจจะรอดูว่าสมมุติขาลงเนี่ยอยากจะไปซื้อสวนตอนไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
เหมือนแบบอยากจะเก็บของอ่ะ
ใช่ใช่เออจุดเออ จุดซื้อสวนทำยังไง
จริง ๆ ลองสังเกตว่าเมื่อ volume ปกติของหุ้นแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ตอนที่ไม่มีข่าวอะไรเนี่ย มันเป็นอย่างไร
อืม
แล้วตอน Panic Sell มันเป็นอย่างไร ดังนั้นถ้าการที่มันจะกลับตัวขึ้นได้เนี่ย volume ต้องกลับเข้ามา
ครับ
คืออาจจะยังไม่ต้องรอซื้อ รอว่าสมมุติเหมือนปตทเล่นกันอยู่หลักแสนถูกไหมฮะแต่ตอน Panic Sell เนี่ยเขาเล่นกันอยู่แค่หลักหมื่น
ครับ
bid bid อยู่หลักหมื่น
อ่า อ่า
จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เริ่มมี ticker สีเขียวเกิดขึ้น มีการแรงซื้อสวนกลับมา
ครับ
แล้วเราเห็นการเติม bid แล้วเราเริ่มเห็นแล้วราคาเริ่มเสถียร
ครับ อือฮึ
เริ่มยืนได้ ตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าเข้าซื้อได้เลย
ครับ
แล้วคุณก็ตั้งจุด cut loss ว่าเป็นจุดต่ำสุดของวันนั้น
อืม
เนื่องจากมันเป็นตลาด
อ๋อ
Panic Sell อะไรจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราจะไปรอให้ชัวร์ๆเนี่ยผมว่าคุณได้ไปซื้อสูงอีก
ครับ อือฮึ
สูงมากๆอันตรายเหมือนกัน
เออ เออเออเออ เออ
แล้วเราเป็นสไตล์ day trade เราก็ตั้งเลยว่า โอเค มันดีกลับมาบ้างแล้ว เราซื้อปั๊บ จุดที่เราจะ cut loss ต่อไปคือจุด low
ครับ
ของวัน
ครับ
แค่นั้นเอง
โอ้ คุณพี เสียดายเราคุยกันสนุกมากเลยนะ แล้วก็เสียว คือเวลาเหลือนิดเดียวเท่านั้น ผมถามคุณพีแล้วกัน ทีเด็ดของคุณพีเนี่ย ถ้าเกิดว่า เอ่อ ในการดู เอ่อ หุ้นหรือว่าในการดูกราฟต่างๆนานาครับ
ครับ
คุณพีมีทีเด็ดอะไรที่ ที่ ที่จะบอกว่า เออ ตัวนี้มันสามารถที่จะขึ้นไวนะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นกราฟอย่างนี้ อย่างแกป อย่าง เอ่อ สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำจริงๆก็คือเรียกสามเหลี่ยม
อ่า
ผมเลยใช้ว่าสามเหลี่ยมทองคำ
<chuckles> ครับ
มันดูล่อแหลมหน่อย
<laughs>
<laughs> จริงๆ สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย ผมมองว่าเป็นการเกิดจากราคาที่เรียงกันในสภาวะตลาดไซด์เวย์
ครับ
พร้อมที่จะผ่านแนวต้านหรือแนวรับแค่นั้นเองเมื่อผ่านแล้วมาพร้อมด้วย
อือฮึ
volume เนี่ย มักจะไปได้แรง โอกาสจะไป test high เดิม
อืม
หรือราคาสูงสุดเดิมเนี่ยมีสูง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนเห็นสามเหลี่ยมปุ๊บ ลองวาดกราฟดูนะ
ลองวาดกราฟ
วาดกราฟดูเอาแนว แนวรับมาแล้วก็จุดสูงสุดอ่า
จุดสูงสุดอันแรก มาชนจุดสูงสุดอันที่สอง
ครับผม
จุดต่ำสุดอันแรกมาชนจุดต่ำสุดอันที่สอง
ครับ
แต่ในสามเหลี่ยมใหญ่กรอบใหญ่มันก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆลงไป
อ๋อก็
อันนี้อาจจะต้องใช้หนึ่งจินตนาการนิดนึง ศิลปะเป็นเป็นอาร์ตตัวพ่อเนี่ย
อ่า <laughs> ดูภาพใหญ่ดูภาพเล็กด้วยนะครับ
<laughs> ประมาณ ประมาณดูภาพใหญ่
ถ้าเห็นตรงนั้นก็ซื้อ สั้นๆ สุดท้ายและแก๊ปล่ะครับ ทฤษฎีแก๊ป
gap จริงๆอย่างที่เขาทราบกันมีประมาณ สี่ ห้า สี่ถึงห้า แบบ แต่ที่ผมใช้เขียนในหนังสือเนี่ยเป็น
ครับ
gap เป็น common gap
ครับ
ก็คือรู้แค่ว่า gap ที่เกิดขึ้น วันนี้ในอนาคตเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องลงกลับมาปิดช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
ครับ
เหมือนตลาดหุ้นตอนที่ดีดจาก เก้าร้อย ขึ้นมาพันรอบแรก หนึ่งพันห้าร้อยสิบ
ครับ
แล้วลงกลับไปแถวๆ เก้าร้อยสี่สิบ กว่า ตรงนั้นถ้าไปสังเกตให้ดีคือมีการปิด gap เกิดขึ้น แต่ใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม อ๋อ คือ gap หลาย ๆ อันมักจะปิดถูกปิด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าบางคนเนี่ยถ้าซื้อไม่ทันก็ไม่ต้องห่วง
ปิดเสมอ
ถ้าเกิดว่าเห็นตลาดเปิด gap อยู่
ยิ่ง gap กว้างมากๆอย่างนี้เป็นไปได้
อ่า ครับผม
ถ้าหรือว่าใช้เป็นจุดที่ stop loss ก็ได้
ครับ
หรือเป็นจุดที่สำหรับถ้าเป็น gap ขาลง
ครับ
ถ้าคุณเล่น future คุณก็มองแล้ว ถ้าตรงนี้มี gap อยู่ ถ้ามันหลุดช่องตรงนี้เนี่ย
ครับ
คุณ short ไปเลย
ครับ
โอกาสลงปิด gap สูงมาก
ตอนนี้เวลาเราหมดแล้วก็ผมสัญญา ผมจะเชิญคุณพีมาคุยกันอีกรอบหนึ่งแน่นอนแล้วก็เปิดความมันๆอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกนะครับ
ด้วยความยินดีครับ <laughs> ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับลากันไปก่อนครับสำหรับถอดรหัสเซียนสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ